สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆ วันนี้มาพบกับแอนกินไรดีครัวบ้านๆนะคะ วันนี้หนูจะชวนมากินต้มยำไข่น้ำค่ะ แคบหมูค่ะกรอบๆเลย ข้าวมันไก่ค่ะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นแกงฟักทองใส่หมูนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ ถ้าหิวแล้วมาทานพร้อมกันนะคะ เมนูบ้านๆนึกถึงแอนต้องนึกถึงเมนูไข่ค่ะ วันนี้หนูก็เลยเลือกไข่มาทำไข่น้ำค่ะ สดร้อนๆคล่องคอมากเลยค่ะ ไข่อมน้ำซุปอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนข้าวมันไก่ ข้าวก็ร่วนและนุ่มกำลังดีค่ะ ข้าวเป็นตัวๆ ไม่แฉะค่ะ แคบหมูเมื่อเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มไก่ก็เข้ากันดีนะคะ อร่อยมากค่ะ กรอบๆฟินๆเลยค่ะ แคบหมูไม่อมน้ำมัน ส่วนไก่ที่อยู่ในข้าวมันไก่ ทั้งหนังทั้งเนื้อไก่ นุ่มละมุนลิ้นมากค่ะ เพราะว่าไก่ผ่านการต้มและตุ๋นมามากกว่า ยี่สิบห้า ชั่วโมง หยอกหยอกจ้า ต้มเกิน ส่วนน้ำจิ้มข้าวมันไก่รสชาติก็เผ็ดกำลังดีนะคะ หอมส่วนผสม หอมขิงมากค่ะ เมื่อทานเข้าไปก็เผ็ดนิดหน่อย ผสมกับความเผ็ดของพริกด้วยนะคะ ใกล้จะเที่ยงแล้วได้เมนูอะไรทานกลางวันกันบ้างคะพี่ๆ เมนูต้มยำไข่น้ำซดกี่ทีก็ชื่นใจค่ะ ข้าวมันไก่ต้ม แคบหมู ต้มยำไข่น้ำ อร่อยจนลืมอีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ ต้มยำไข่น้ำวิธีทำก็ทำง่ายๆนะคะ เพียงเราตอกไข่และปรุงรสให้เรียบร้อย นำกระทะไปตั้ง นำน้ำมันไปใส่ พอน้ำมันร้อนเราก็นำไข่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปนะคะ เจียวไข่พอได้ส่งกลิ่นหอมนะคะ สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็นำน้ำใส่ลงไป เมื่อน้ำใกล้เดือดเราก็ใส่หมูสับลงไปนะคะ แต่ช่วงนี้อย่าคนนะคะ เพราะจะทำให้น้ำซุปของเราคาวค่ะ หลังจากใส่หมูไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสค่ะ ใส่ ผงแซ่บ ผงนัว น้ำตาลทรายเล็กน้อย น้ำปลา โรยผงพริกไทยเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นก็ชิมรส ถ้ารสได้ที่แล้วเราก็เติมผักที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ส่วนวันนี้ผักที่หนูนำมาใช้ก็คือ ต้นหอม ผักชี หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ตั้งไฟสักพักพอผักเริ่มสลด ก็ยกลงเสิร์ฟได้เลยค่ะ วิธีทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลย ส่วนแกงฟักทอง หนูจะบอกวิธีเลือกฟักทองที่มีลักษณะมันอร่อยนะคะ ลักษณะลูกของฟักทองจะมีลักษณะผิวจะขรุขระค่ะ ส่วนวิธีทำแกงฟักทองใส่หมูก็ทำไม่ยากค่ะ ฟักทองชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะพี่ๆ น่าทานมากเลยค่ะ ทานไหมคะ เนื้อฟักทอง เมื่อทานเข้าไปแล้ว มีความมันและอร่อยมากค่ะ ส่วนน้ำแกงก็ไม่เผ็ดจนเกินไป มีรสชาติหวานเค็มเผ็ดเล็กน้อยค่ะ ส่วนวิธีทำแกงฟักทองใส่กะทิก็ทำไม่ยากค่ะ เพียงแค่เรานำกระทะไปตั้ง นำกะทิไปใส่และเคี่ยวสักพักนะคะ นำพริกแกงไปผัดใส่รวมกัน พอส่งกลิ่นหอม ก็เติมหางกะทิไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็นำหมูที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปผัด หลังจากนั้นก็เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดก็เติมหัวกะทิเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ผักทองลงไป เคี่ยวสักพักค่ะ พอเริ่มใกล้สุก เราก็เราก็ปรุงรสตามชอบค่ะ ใส่ผงแซ่บ ผงนัว น้ำตาลเล็กน้อย น้ำปลา หลังจากชิมรสได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่พริกที่เราหั่นซอยไว้ ตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาตอนท้ายและยกลงได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูอร่อยๆแบบนี้ ทานไม่หมดหนูไม่เลิกค่ะ จริงไหมเนาะแคบหมูกรอบอร่อยถูกใจมากค่ะ หนูก็มีความรู้สึกว่าเริ่มจะใกล้อิ่มแล้วนะคะพี่ๆ สุดท้ายนี้หนูก็ขอให้พี่ๆ เอ็นดูหนู ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สู้ๆจ้า